สูบน้ำออกจากนาข้าว วันที่สองครับผม ปลาวิ่งครับปลาวิ่งครับปลาวิ่งครับ ปลาอะไรวิ่งไม่รู้ ปลายังแรงจวดจ้าดจวดจ้าด ปลาอะไรครับ ปลาออยอยู่แถวนั้นเพียบเลย นี่ก็มีปลา วันที่สองครับผม น้ำก็ลดเยอะแล้ว แล้วนี่ปลามันก็จะมาออข้างหลัง เป็นปลาช่อนครับ วันนี้แดดจัดมาก เดี๋ยวก็บดเดี๋ยวก็แดด โอเคครับผม